When record is finished, we will save in the organization folder ใน Google Drive มันยาวใช่ไหม สวัสดีค่ะ ครูอาจารย์พิญจันทร์มีชุนกิจ เรามาต่อคลิปที่ 2 กันนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราอยู่ตรงสไลด์ที่ 16 ครูเกริ่นถึงสายตาสั้นว่าเกิดจากภาวะความผิดปกติของสายตาที่ไม่สามารถรับแสงหักเหจากวัตถุที่มาโฟกัสตรงจอตาได้อย่างพอดี อันนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า refractive error นะคะ การหักเหมันมีความผิดปกตินะ ตามตัวของภาษาอังกฤษที่แปล มันส่งผลให้การมองเห็นวัตถุดังกล่าวไม่ชัดเจน จึงเกิดภาวะสายตาสั้นขึ้น ส่วนในทางสายตายาวใช้คำว่า hyperopia คือภาวะกำลังหักเหของแสงตาผิดปกติเช่นกัน โดยผู้ที่มีสายตายาวเนี่ยจะมีลูกตาเล็กหรือกระจกตาแบนเกินไป พอแบนเกินไปผลก็คือทำให้ไม่สามารถมองเห็นวัตถุในระยะใกล้ได้ชัดเจน แต่มองเห็นวัตถุในระยะไกลได้ชัดเจน หรืออาจไม่ชัดเจนทั้งระยะใกล้และไกลก็ได้ ซึ่งสายตายาวในทางการแพทย์เนี่ยจะหมายถึงอาการสายตายาวที่เกิดตั้งแต่อายุยังน้อย ยังไม่ถึงวัยสูงอายุนะคะ ก็สามารถเกิดสายตายาวได้ ที่ครูวงไว้สีแดงๆนะคะ ไม่ต้องตกใจสำหรับในส่วนของการมองเห็นเราเรียนจบไปแล้ว หัวข้อที่ 2 ถัดไป เราจะเรียนเรื่องการได้ยินและการทรงตัวนะคะ Sense of hearing and equilibrium Equilibrium คือสมดุลหรือการทรงตัวนะคะ ส่วน Sense of hearing ก็คือการได้ยินเนาะ การรับรู้หรือได้ยินในส่วนไหนคะที่เกี่ยวกับการได้ยิน หูใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของโครงสร้างของหู หูนี่ยังแบ่งเป็น 3 ส่วน คือหูชั้นนอกประกอบด้วยใบหู ช่องหูชั้นนอกแล้วก็แก้วหูนะคะ ทีนี้ใบหูเนี่ย ผิวหนังใบหูที่ยื่นเข้าไป บุช่องหูชั้นนอกและแก้วหูเนี่ย แก้วหูเป็นเยื่อที่บางมาก รูปร่างเกือบเป็นวงกลม มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 8-9 มิลลิเมตร เกือบเซนนะคะ แล้วหนาประมาณ 0.1 มิลลิเมตร ข้างขวาเราจะเห็นรูปใบหูเห็นไหมคะ ทีนี้ถ้ามองผ่านเข้าไปเราจะเห็น รูหูหรือช่องหูเข้าไป ตรงนี้ แก้วหู เวลาเราแคะขี้หูเนี่ยก็ถึงให้ระวังตรงนี้ ถ้าไม่ระวังแก้วหูทะลุอาจจะเป็นหูหนวกได้นะคะ เพราะมันมีผลกับการได้ยิน ตรงนี้ก็จะเป็นหูชั้นที่อยู่ข้างในเข้าไปนะคะ แล้ว ตัวนี้ที่จะมาควบคุม จากสมองก็คือเป็นคู่ที่ 8 เดี๋ยวเราไปเรียนรายละเอียดกันนะคะ หูชั้นนอกหรือ external ear นะคะ ear แปลว่าหูก็คือหูชั้นนอก external คือนอกนะคะ หรือส่วนที่อยู่นอก เพราะฉะนั้นก็คือหูชั้นนอก มันเป็นรูป adjective ขยาย noun ก็ใช้เป็น external ear นะคะ ทีนี้ ในหูชั้นนอกเนี่ยจะประกอบด้วยใบหูและรูหู โครงสร้างของหูหรือโครงสร้างของใบหูเนี่ยจะเป็นกระดูกอ่อน นะคะ กระดูกอ่อนก็ cartilage นะคะ กระดูกอ่อนหรือภาษาอังกฤษว่า cartilage กระดูกอ่อนเนี่ยตรงใบหูเนี่ย มันจะสามารถยืดหยุ่นได้ มันจะเป็นชนิด ที่สามารถยืดหยุ่นได้ เป็น fibrocartilage นะคะ ในส่วนของเนื้อเยื่อ หนูได้เรียนไปแล้วเนาะ ว่าเนื้อเยื่อเป็นยังไง เนื้อเยื่อประสานประกอบด้วยส่วนไหนบ้าง เราก็ต้องเรียนกระดูกอ่อน เพราะฉะนั้นในส่วนของใบหูหนูก็ต้องรู้ว่ามันเป็น cartilage ชนิดไหนนะคะ นี่โครงสร้างของใบหูเป็นกระดูกอ่อน จะทำหน้าที่รับและรวบรวมคลื่นเสียงให้ผ่านช่องหู ชั้นนอก ภายในรูหูจะมีต่อมสร้างไขมันมาเคลือบไว้ ทำให้ผนังของรูหูไม่แห้งและป้องกันอันตรายไม่ให้แมลงและฝุ่นละอองเข้าไปภายใน รวมถึงป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราด้วย แต่เมื่อมีจำนวนมากสะสม มันจะกลายเป็นขี้หูที่จะหลุดออกมาเอง จึงไม่ควรแคะบ่อยๆ เพราะจะเป็นการกระตุ้นให้ต่อมสร้างขี้หูเพิ่มขึ้น ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อเยื่อแก้วหู ถ้าแคะหูลึกเข้าไปจนถึงเยื่อแก้วหูเนี่ย หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Eardrum หรือ tympanic membrane เนี่ยอาจจะทำให้กลายเป็นคนหูหนวกได้นะคะในส่วนของเยื่อแก้วหูเนี่ยจะเป็นรอยต่อระหว่างหูชั้นนอกกับหูชั้นกลาง ลักษณะจะเป็นเยื่อบางๆคำว่า membrane คือเยื่อที่มีลักษณะบางๆนะคะกั้นอยู่สามารถสั่นได้เมื่อรับคลื่นเสียงเหมือนกับหนังหน้ากองที่เมื่อถูกตีและส่งแรงสั่นกระเทือนเข้าไปในหูนะคะ ส่วนหูชั้นกลางเรียกว่า middle ear นะคะ ลักษณะจะเป็นโพรงติดต่อกับโพรงจมูกและมีท่อติดต่อกับคอหอยเรียกว่า Eustachian tube หรือ auditory tube เรียกได้ทั้งสองชื่อนะคะไม่ผิด ไปดู textbook หรือดูหนังสือเขาเขียนคำไหนก็ไม่ผิดนะคะ ใช้ได้ทั้งสองตัวหรือทั้งสองคำ เหมือนอย่าง cell membrane หรือ plasma membrane เป็นต้น หรือเหมือนอย่าง uterine tube กับ oviduct มันคือความหมายเดียวกันคือท่อนำไข่สำหรับอันนี้ก็คือเป็นท่อที่ต่อกับคอหอยนะคะ อันนี้เรียกว่า Eustachian tube หรือ auditory tube ปกติท่อนี้จะปิด แต่ขณะเคี้ยวหรือกลืนอาหารท่อนี้จะขยับเปิดเพื่อปรับความดันสองด้านของเยื่อแก้วหูให้เท่ากัน ความแตกต่างระหว่างความดันอากาศภายนอกและภายในหูชั้นกลางอาจทำให้เยื่อแก้วหูเนี่ยถูกดันให้โป่งออก หรือถูกดันเข้าทำให้เกิดการสั่นและนำเสียงของเยื่อแก้วหูลดลง หากมีการอุดตันของท่อนี้จะทำให้หูอื้อหรือปวดหูได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราหูอื้อหรือปวดหูเราก็ต้องนึกถึงว่าเอ้ยเยื่อแก้วหูของเราหรืออะไรตรงนี้มันมีปัญหาหรือเปล่า อากาศความดันทั้งสองข้างมีปัญหาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะมันจะมีผลในการสั่นและการสั่นและการนำเสียงนะคะ ร่างกายจึงมีการปรับตัวปรับความดันในช่องหูชั้นกลางโดยผ่านแรงดันอากาศบางส่วนไปในท่อยูสเตเชียนนี้นะคะ หรือ Eustachian tube ซึ่งถ้ามีเชื้อโรคในคอหรือจมูกจะมีผลให้เชื้อโรคเข้าสู่หูชั้นกลางทางท่อนี้ได้และทำให้เกิดการอักเสบในหูได้ง่ายขึ้น ฉะนั้นถ้ามีความผิดปกติก็อาจจะไปพบแพทย์หรือไปหาหมอนะคะจะดีกว่านะคะ อย่าปล่อยให้เป็นมากนะคะ เพราะว่ามันต่อทางจมูกก็จะมีผลทางที่จมูกอีก และเมื่อถ้ามันอักเสบมันเข้าไปมีติดต่อกับเลือด เลือดมัน circulate ทั่วร่างกาย มันก็จะมีผลกับเลือดติดเชื้อติดอะไรก็อันตรายถึงชีวิตได้ อย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ยังไงก็ต้องดูแลตัวเอง ทีนี้ในส่วนของโครงสร้างของอวัยวะในหูชั้นกลางที่สำคัญมีดังนี้ 1 กระดูกภายในหูชั้นกลางนะคะ Auditory ossicle คำว่า ossicle คือกระดูกเล็ก ถ้าเป็น ear ossicle ก็คือกระดูกหูนะคะ อันนี้จะประกอบด้วยกระดูกค้อนเรียกว่า malleus กระดูกทั่ง incus และกระดูกโกลน stapes กระดูกทั้ง 3 ชิ้นนี้จะยึดติดกันเป็นระบบคานดีดคานงัดเขาเรียกว่า lever system เพื่อนำคลื่นเสียงที่มากระทบเข้าไปสู่หูชั้นใน ในหัวข้อที่ 2 เราจะพูดถึงกล้ามเนื้อของหูชั้นกลาง ก็จะภาษาอังกฤษเรียกว่า middle ear นะคะ muscle มี 2 มัดที่สำคัญก็เรียกว่า tensor tympani muscle ครูมีชื่อภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะคะ สะดวกอ่านตัวไหนก็อ่านได้เลย เพราะว่าภาษาไทยก็อ่านทับศัพท์เหมือนภาษาอังกฤษนะคะ เลี้ยงด้วยเส้นประสาทสมองคู่ที่ 5 แต่ขอให้เขียนได้ด้วยนะ เพราะว่าถ้าในข้อสอบเนี่ยครูอยากให้เขียนเป็นภาษาอังกฤษ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆ ค่อยเขียนเป็นภาษาไทย เพราะจริงๆ เราได้มาจากฝรั่ง ฝรั่งเป็นคนเขียน textbook นี้แล้วเราแปลเป็นภาษาไทยมา ฉะนั้นเราก็ควรจะต้องรู้คำศัพท์ต่างๆ เหล่านี้นะคะในส่วนของกล้ามเนื้อ tensor tympani muscle เนี่ยจะเลี้ยงด้วยเส้นประสาทสมองคู่ที่ 5 มีหน้าที่ทำให้แก้วหูตึงหรือโดยถูกดึงเข้าข้างใน ซึ่งจะช่วยเพิ่มความถี่ให้กับเสียงสะท้อนเรียกว่า resonance frequency นะคะของระบบการนำเสียงทำให้การรับเสียงที่มีความถี่ต่ำจะรับได้ดีขึ้น ส่วนกล้ามเนื้อ stapedius muscle เนี่ยหรือกล้ามเนื้อ stapedius เลี้ยงด้วยเส้นประสาทสมองคู่ที่ 7 ยึดเกาะที่ด้านหลังของกระดูกโกลนนะคะหรือ stapes มีหน้าที่ดึงกระดูกโกลนมาทางด้านหลังเพื่อช่วยป้องกันหูชั้นในจากเสียงที่ดังมากๆ จะเห็นได้ว่าการทำงานของกล้ามเนื้อทั้งสองจะช่วยปรับและป้องกันการสั่นสะเทือนของหูชั้นกลางและหูชั้นใน อันนี้ก็คือถ้าเสียงดังกลไกของร่างกายก็จะช่วยนะคะ แต่ว่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ต้องเคลื่อนย้ายตัวเองออกมาจากตรงนั้น หรือเอาสำลีอุดหู อย่าให้เสียงดังรบกวนหูมากๆ อย่างเช่นบางคนหัดยิงปืนเนี่ย ผลสุดท้ายคือหูข้างใดข้างหนึ่งอาจจะมีปัญหานะคะ การรับฟังจะไม่ชัดเจนหรือเหมือนหูได้ยินไม่ชัดเจนเนี่ย ถ้าพอสูงวัยมันจะมีผล ข้อที่ 3 นี่เส้นประสาทที่ผ่านหูชั้นกลางได้แก่แขนงของเส้นประสาทสมองคู่ที่ 7 Chorda tympani nerve นะคะ nerve คือเส้นประสาทในส่วนนี้ แขนงของเส้นประสาทสมองคู่ที่ 9 เรียกว่า glossopharyngeal nerve และแขนงของเส้นประสาทสมองคู่ที่ 5 trigeminal nerve ทีนี้มาดูค้อนทั่งโกลนนะคะ อันนี้เป็นหูชั้นกลาง อันนี้ค้อน อันนี้ทั่งนะคะ หรือ incus อันนี้โกลน อันนี้คือ eardrum หรือเยื่อแก้วหูใช่ไหม ตัวนี้เยื่อแก้วหูเป็นตัวกั้นระหว่างหูชั้นนอกและหูชั้นกลาง ส่วนที่อยู่ข้างใน ฉะนั้นถ้าแคะที่หูบ่อยๆเนี่ย มันก็จะมีผลตรงนี้เราอาจจะเป็นคนหูหนวกได้นะถ้าหนูแคะแรงเกินไป ทีนี้เนื่องจากโครงสร้างของหูชั้นกลางที่ติดต่อกับหูชั้นนอกทางเยื่อแก้วหู จะติดต่อกับคอทางยูสเตเชียนหรือ Eustachian tube นะ tube แปลว่าท่อ ติดต่อกับหูชั้นในทางหน้าต่างรูปไข่เขาเรียกว่า oval window และหน้าต่างรูปกลมเรียกว่า round window โดยทั้งช่องหน้าต่างรูปไข่และรูปกลมจะมีเยื่อบางๆกั้นอยู่ เยื่อบางๆเขาเรียกว่า oval window membrane และ round window membrane ครูแจ้งอธิบายแล้วว่า membrane คือเยื่อบางๆนะคะ ช่วยให้หูชั้นกลางสามารถทำหน้าที่สำคัญได้2อย่างอย่างมีประสิทธิภาพ คือขยายเสียงเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า amplifying sound เหมือนขยายสัญญาณนะคะ อันนี้ sound ก็คือเสียง และการป้องกันเสียงดังคือ ear protection เห็นไหมคะ กลไกร่างกายของมนุษย์เรา มหัศจรรย์แค่ไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระวังเหมือนกัน เช่น การใช้หูฟัง ฟังในเสียงที่ดังมากๆ ก็จะมีผลทำให้หูมีการทำงานที่เสื่อมลงได้เหมือนกัน ทีนี้หูชั้นในเรียกว่า inner ear คำว่า inner แปลว่าในนะคะ ear ก็แปลว่าหู การได้ยินและการทรงตัว อันนี้เราจะเรียกชื่ออีกนิดหนึ่งว่า labyrinth ฝังอยู่ในกระดูก temporal bone ประกอบด้วย2ส่วน คือส่วนที่ทำหน้าที่รับเสียงเรียกว่า cochlear portion นะคะ ประกอบด้วยท่อกลมขดซ้อนกันเป็นรูปก้นหอย 2 รอบครึ่ง สูงประมาณ 5 มิลลิเมตร กว้างประมาณ 9 มิลลิเมตร ความกว้างจะมากกว่าความสูง ภายในของท่อกลมแบ่งเป็น 3 ช่อง 2 ช่องใหญ่เรียกว่า scala vestibuli ส่วน แล้วก็จะมีส่วน scala tympani เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะคะ ซึ่งจะขนาบช่องเล็กตรงกลางเอาไว้โดยตลอด ตั้งแต่ฐานจนถึงยอดของก้นหอย โดยบริเวณที่พบกันจะเรียกว่า helicotrema นะคะ ภายในสกาล่าทั้งสองจะมีของเหลวบรรจุอยู่เรียกว่า perilymph หรือเราเรียกว่า perilymphatic fluid fluid แปลว่าของเหลวนะ scala tympani จะติดต่อกับหูชั้นกลางทางหน้าต่างรูปกลมเรียกว่า round window และจะเปิดและหน้าทางเปิดของ scala vestibuli จะติดต่อกับหูชั้นกลางทางหน้าต่างรูปไข่ก็เรียกว่า oval window นะคะ oval แปลว่ารูปไข่นะคะ window แปลว่าหน้าต่าง เราจึงเรียกว่าหน้าต่างรูปไข่ ทีนี้ช่องทางกลางที่ขนาบด้วย scala vestibuli และ scala tympani เนี่ยจะเรียกว่า scala media หรือท่อ cochlea หรือ cochlear duct ผนังที่กั้นท่อ cochlea หรือ cochlear duct อันนี้เป็นท่อนะ duct จาก scala vestibuli ผนังที่กั้นนะ เราจะเรียกว่า vestibular membrane ก็จะเป็นเยื่อบางๆที่มากั้น หรือเรียกว่าอีกเรื่องอีกเยื่อบุหนึ่งก็จะเรียกว่าเยื่อบุ liner หรือ liner membrane เรียก vestibular ขอโทษนะคะ เรียก vestibular membrane หรือเยื่อบุ liner ก็ได้นะคะ หรือ liner membrane ส่วนผนังที่กั้นจาก scala tympani เรียกฐานบุเป็นขอโทษค่ะ เยื่อบุฐานเรียกว่า basilar membrane ผนังด้านในของ scala media เป็นบริเวณที่มีเส้นเลือดมาเลี้ยงจำนวนมาก เราจึงเรียกตรงนี้ว่า stria vascularis นะคะ ซึ่งทำหน้าที่ผลิตของเหลวที่เรียกว่า endolymph หรือชื่อเต็มว่า endolymphatic fluid ของเหลวที่ผลิตออกมาจะขังรวมอยู่ใน scala media นอกจากนี้ภายใน scala media เนี่ยยังมีอวัยวะสำหรับรับเสียงเรียกว่าอวัยวะคอร์ตี้หรือ organ of Corti นะคะ ซึ่งมีส่วนประกอบที่สำคัญดังนี้ 1. เซลล์ขนเราเรียกว่า hair cell เป็นตัวรับการกระตุ้นของเสียง ซึ่งจะมี 2 แถว แถวนอกเรียก outer hair cell มีอยู่ราวๆ 12,000 ถึง 20,000 เซลล์ ส่วนแถวในเรียกว่า inner hair cell มีอยู่ราวๆ 3,600 เซลล์ นอกจากนี้มีเซลล์ประกอบอยู่ข้างเคียงอีกเล็กน้อยซึ่งไม่มีความสำคัญมากนัก ส่วนที่ 2 ที่เราต้องรู้จักคือแผ่นเยื่อบุบางซึ่งมีลักษณะเป็นแผ่นวุ้น เรียกว่า gelatinous substance เรียกว่าเยื่อบุ tectorial ก็ได้หรือว่า tectorial membrane ซึ่งจะขยับขึ้นลงในขณะที่มีเสียงกระตุ้นหู และจะเป็นตัวกระตุ้นเซลล์ขนให้รู้สึกว่ามีเสียงมาสัมผัส ส่วนที่ 3 เรียกเส้นประสาทรับความรู้สึก จากเซลล์ประสาทมารวมตัวกันเป็นปมประสาทเรียกว่าปมประสาท spiral ภาษาอังกฤษเรียกว่า spiral ganglions S หมายถึงหลายๆ แกงเกลียนนะคะ จากนั้นจะรวมเป็นเส้นประสาทใหญ่เรียกว่าเส้นประสาท acoustic nerve ถ้าเราไปเจอ acoustic นี่เกี่ยวกับเสียงเกี่ยวกับหูนะคะ หรือ auditory เนี่ยทำให้นึกถึงเกี่ยวกับหูนะคะ หรือเกี่ยวกับเส้นเสียง หรือเส้นประสาทคอเคลียก็ได้ เรียก cochlear nerve ซึ่งจะรวมเป็นเส้นประสาทสมองคู่ที่ 8 วิ่งเข้าสู่สมอง ส่วนที่เกี่ยวกับการได้ยินเรียกว่า auditory cortex บริเวณพูด้านขมับนะคะ ขมับอยู่ตรง temporal lobe ทีนี้เรามาดูรูปแสดงโครงสร้างส่วนที่ทำหน้าที่รับเสียงของหูชั้นในนะคะ นี่เป็นโครงสร้างของโคเคลีย เรามาดูจากส่วนเนี้ย เห็นไหมคะเขาตัดมาชิ้นเล็กๆ แล้วขยายขึ้นมา นี่ประกอบด้วยอะไร ประกอบด้วย scala vestibuli เห็นไหมคะตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น cochlear duct อันนี้เป็นความเกี่ยวข้องกันนะคะนี่เยื่อบุ tectorial ที่ครูพูดเมื่อกี้นี้ ตรงนี้เป็นส่วน ที่เรียกว่า scala tympani เห็นไหมอันนี้ scala vestibuli เดี๋ยวครูจะทำปากกาวงไว้ให้ อันนี้ scala tympani ส่วนอันนี้ก็คือ outer hair cell ซึ่งอยู่ชั้นนอก แล้วก็จะมี inner hair cell อยู่ชั้นใน อันนี้เยื่อบุฐานใช่ไหมคะเขาเรียก basilar membrane เห็นไหมคะ อันนี้เซลล์ด้านนอก ส่วนอันนี้ inner hair cell เห็นไหมอยู่ด้านใน ส่วน outer hair cell อยู่ด้านนอก อันนี้เดี๋ยวครูไฮไลท์ให้นะคะ จะได้ไม่งงที่พูดทั้งหมดนี้คือภาพมาอยู่ภาพนี้นะคะ อันนี้เป็นหูชั้นใน ในส่วนของชั้นกลางนะคะ ซึ่งประกอบด้วยค้อนทั้งโกลนที่เราได้คุยกันไปแล้ว อันนี้ รูปก้นหอยนะคะ เห็นไหมอันนี้เป็น spiral ganglion ปมประสาท spiral เนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นทางที่จะไปเส้นประสาทคอเคลีย ที่ครูพูดทั้งหมดอยู่ในภาพนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของ Corti หรือ Organ of Corti เราก็จะเห็นมัดเส้นใยขนอยู่ตรงนี้ จากที่อยู่ภายนอกเมื่อผ่าเข้าไปข้างในเราจะเห็นร่างแห cortical อยู่ตรงนี้ เราก็จะเห็นบริเวณที่มี synapse ส่งสัญญาณกระแสประสาทนั่นเอง อันนี้ปลายประสาทส่งสัญญาณนำออกนะคะ กระแสประสาทมันจะมีการรับเข้าแล้วก็ส่งออกใช่ไหมคะ เราใช้ axon และ dendrite ยังจำได้อยู่นะคะ ที่ส่วนของข้อที่ 3 คือรูปคอขอโทษ รูปคอเนี่ยแสดงการนำสัญญาณประสาทเกี่ยวกับการได้ยิน จำได้ไหมคะ อันนี้เราผ่าเข้าไปอาจารย์คงสอนในส่วนของที่เป็นทาลามัสแล้ว อันนี้เป็นทาลามัสเนาะ อันนี้ศูนย์ควบคุมการได้ยินอยู่ทางด้านนี้ ที่อยู่ตรง temporal ตรงขมับถูกไหมมีซ้ายขวา มันจะมีในส่วนของ ส่วนตรงนี้นะคะ ในทาลามัสและอันนี้เป็นสมองส่วนกลาง อันนี้ medulla oblongata อันนี้ก็จะเป็นเส้นประสาท vestibulocochlear ก็คือเส้นที่ 8 ที่มาควบคุม ถูกไหมคะ ส่งกระแสประสาท มีทางออกทางเข้าอยู่นะคะ อันนี้ครูจะไม่บอกว่าหนูเรียนไปแล้วในระบบประสาทอะถ้าจำไม่ผิดกับท่านอาจารย์จงกลแล้วนะคะ อันนี้การได้กลิ่นคือ olfactory ขอโทษ ข้อที่ 3 คือการได้กลิ่น เราเรียนไปตาเห็นแล้ว หูได้ยินแล้ว แล้วการทรงตัว ต่อไปคือการได้กลิ่น olfactory sense ในที่นี้ก็คือ cranial nerve คู่ที่ 1 ถูกไหมคะ olfactory nerve คู่ที่ 1 เกี่ยวกับการรับกลิ่นนะคะ มันเหมือนเป็น duct เป็นท่อขึ้นมาแล้วก็มีกระเปาะเป็น bulb ขึ้นมา เป็นคู่ขึ้นมานะคะอันนี้ก็เป็นคู่ที่ 1 เป็น cranial nerve จะเป็นเกี่ยวกับการรับกลิ่น เป็นการทำงานที่ซับซ้อนระหว่างจมูกและสมองส่วนหน้า ที่เรียกว่า olfactory bulb นะคะ นี่แปลว่ากระเปาะนะคะ ตรงบริเวณนี้ เพื่อส่งสัญญาณไปยังสมองส่วน cerebellum ใช่ไหมคะ สมองใหญ่ เพื่อแปลข้อมูลว่าได้กลิ่นอะไร หอมหรือเหม็น การรับกลิ่นช่วยในการอยู่รอดของมนุษย์ อันนี้เป็นนกลไกสำคัญนะคะ และคุณภาพของอาหาร เป็นสัญญาณเตือนภัยให้มนุษย์และสัตว์อื่นรู้ว่ามีภัยมาใกล้ หรือควรจะกินไม่กินนะคะอ่ะข้างขวาเนี่ยจาก olfactory bulb เนี่ยเราขยายขึ้นมา เราจะเห็นใยประสาทรับกลิ่นอยู่ตรงนี้เห็นไหมสีเหลืองๆที่ครูชี้เนี่ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวครูหาเป็น cursor ก็ได้ค่ะ จะได้เห็นชัดๆตัว cursor เราจะเห็นเส้นใยสีเหลืองๆอยู่ตรงนี้ เซลล์ประสาทรับกลิ่นจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะตอนนี้เป็น ganglion ที่รับกลิ่นเห็นไหมเซลล์ประสาทมันก็จะมีชนิด uni มีหนึ่งหรือว่าเป็น multicellular ก็ได้ เราเรียนกันแล้วนะคะ อันนี้เป็นนิวเคลียสของเซลล์ประสาท อันนี้เป็น neuron อันนี้เป็น cilia ที่อยู่ข้างล่าง เห็นไหมคะ ตรงนี้หน้าคนแล้วตรงนี้จมูก เราดึง olfactory bulb ตรงนี้แล้วขยายขึ้นมา กลายเป็นรูปนี้นะคะ ทีนี้ส่วนสุดท้ายที่เราต้องเรียนในนี้คือข้อที่ 4 การรับรส ส่วนการสัมผัสทางกายหนูจะได้ไปเรียนกับอาจารย์ท่านที่สอนเกี่ยวกับผิวหนังหรือระบบสัมผัสนะคะ อีกทีหนึ่ง การรับรสเราเรียกว่า taste หรือ olfactory sense การรับรสก็ต้องนึกถึงลิ้นใช่ไหมแล้วก็การรับรส ทีนี้อวัยวะที่เกี่ยวกับการรับรสลิ้นหรือ tongue เนี่ย ตรงบริเวณพื้นผิวของลิ้นจะมี mucous membrane ที่นูนออกมา ตุ่มนูนเรียกว่า papillae ถ้า papilla คือ1 papillae คือตุ่มนูนหลาย ๆ อันเขาเรียกว่า papillae จะประกอบด้วยตุ่มรับรสหรือ taste buds ใน papillae 1อันเนี่ยจะประกอบด้วย taste bud อยู่ประมาณ 250 อัน เพราะฉะนั้นตุ่มนูนเนี่ยจะมี taste bud เยอะมาก 1 ตุ่มนูนมีถึง 250 อัน เป็น receptor ที่จะรับสัมผัสรสต่างๆสำหรับการรับรสเนี่ยจะต้องอาศัยการเปลี่ยนแปลงทางเคมีต่อ taste buds ซึ่งจะมีเซลล์ประสาทรับรสคือประสาทสมองคู่ที่ 7 facial nerve และคู่ที่ 9 glossopharyngeal nerve นะคะ ซึ่งเราเรียนไปแล้วนะคะ อันนี้ครูมารวบรวมให้ฟังอีกที อันนี้จะไปยังศูนย์กลางของการรับรส ซึ่งตั้งอยู่ด้านล่างสุดของ post central gyrus ใน cerebral cortex อาจารย์จะสอน อาจารย์จงกลสอน pre central gyrus แล้วทำไมรอยสมองเราจะต้องมีร่อง แล้วทำไมต้องมีหยักลึก แล้วใครมีหยักมากคนนั้นฉลาด ก็จะมี pre กับ post ในส่วนนี้ครูพูด post central gyrus นะคะ ทีนี้ตำแหน่งของการรับรส sweet คือหวาน ตัวรับที่หวานอยู่ตรงนี้ ปลายลิ้น สังเกตไหมเวลาเรากินเนี่ย เราสัมผัสหวานนะ ถ้ามีรสอื่นมาเนี่ย เราก็จะค่อยๆรับสัมผัส ถ้า รสเปรี้ยวจะอยู่ตรงนี้ ถ้ารสเค็มก็อยู่บริเวณขอบๆนี้นะ ถ้ารสขมรู้สึกยังไง อยู่ข้างใน ส่วนใหญ่ของ taste bud เนี่ยพบที่ด้านหน้าและด้านข้างของลิ้นนะคะ พบข้างบนต่อมทอนซิลและรอบๆ nasopharynx โดยทั่วไปจะในการรับรสบนลิ้นเนี่ย เราจะรับได้ 4 ชนิด คือรสเปรี้ยว 2 แล้วก็อยู่ด้านข้างของลิ้นทั้งสองข้าง รสหวาน sweet แล้วก็ได้รับได้ดีที่ปลายลิ้น เค็ม salt รับได้ด้านข้างค่อนไปทางปลายลิ้นทั้งสองข้าง และรสขมจะอยู่ตรงกลางโคนลิ้นเนี่ย ดังที่รูปที่ครูชี้ better ในส่วนของ nasopharynx อะไรต่างๆ หนูเรียนเกี่ยวกับการหายใจถูกไหมอ๋อเดี๋ยวครูไม่แน่ใจว่าหนูได้เรียนการหายใจหรือยัง เราจะแบ่ง part ออกเป็น 3 ส่วนนะ ของปากแยกออกมาแล้วก็จะมีชั้นของการที่จะได้เขาเรียกว่าช่วยในการหายใจนะคะ อันนี้ไปทวนเอานะคะครูไม่แน่ใจว่าหนูเรียนครบหรือยัง แต่ถ้าหนูเรียนครบแล้ว อันนี้จะเกี่ยวข้องกันนะคะอันนี้เป็นเอกสารอ้างอิง เมื่อเราเรียนเสร็จหรือทำสไลด์ใดๆก็ตาม หรือแบบฝึกหัดที่ครูให้ทำเดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัดให้หนูทำหลังจากที่ครูเรียนให้เรียนโรคแล้ว ให้ทำโรคที่เกี่ยวกับส่วนที่ครูอาจจะไม่ได้บอก หรือบอกแต่ว่าให้เป็นคนละโรคที่ครูยกตัวอย่างมา เพื่อเป็นคะแนนเก็บนะคะ เดี๋ยวครูจะแจ้งอีกทีหลังจากที่ครูส่งคลิปเรื่องโรค ส่วนกลไกการเกิดโรคนั้นต้องเขียนได้เมื่อครูบอกออกโจทย์มา สมมติว่าโรคตาแดง ให้อธิบายกลไกการเกิดโรค หนูก็ต้องอธิบายได้นะคะ ซึ่งครูจะส่งคลิปถัดไป ก็จะเป็นคลิปที่ 4 คลิปที่ 5 ต่อไปอีกทีขอโทษ คลิปที่ 3 คลิปที่ 4 ต่อไปนะคะ ขอจบการสอนเพียงแค่นี้หวังว่าจะเข้าใจ ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามครูมาในไลน์หรือจะโทรส่วนตัวหรือถามไลน์ส่วนตัวก็ได้นะคะ อาจถามที่ไลน์กลุ่มหรือจะไลน์ส่วนตัวก็ได้นะคะนั้นขอจบการสอนแค่นี้นะคะในส่วนที่ครูสอนเนี่ย ถ้าหนูต้องการที่ให้ครูไฮไลท์ครูจะเก็บไว้ให้ แต่ถ้าไม่เอาก็ครูจะละทิ้งนะครูเก็บไว้ให้แล้วกันเพราะครูไฮไลท์ไว้หนูจะได้ดูประกอบอีกทีนึง ครูง่วงแล้วนะ ขออภัยนะคะเด็กๆ ขอพูดนิดนึงค่ะ ในส่วนของระบบย่อยอาหาร ระบบหายใจอะไรต่างๆ แต่ละระบบเนี่ยหนูจะต้องเอามาเชื่อมโยงกัน แล้วหนูจะเข้าใจในระบบที่จะเรียนต่อไปนะคะ เพราะมันเชื่อมโยงกัน อย่างการแบ่งไอ้ระบบย่อยอาหารเนี่ย nasopharynx หรืออะไรต่างๆ หรือการแบ่งชั้นของการหายใจหิ้งอะไรเงี้ย superior inferior superior middle inferior อะไรเงี้ย หนูจะต้องจำนะคะ เพราะว่ามันการหายใจเป็นยังไง หรือ part ของการระบบย่อยอาหารที่เป็น nasopharynx หรืออะไรต่างๆ เนี่ย ก็จะแบ่ง part ว่าเป็นยังไงบ้าง ระบบย่อยอาหารเป็น part ไหนอะไรเงี้ย ต้องเอามารวมกันนะคะ ครูขอปิดจริงๆแล้วนะคะ